การแก้ไขปัญหาบ้านร้อนทำได้ทั้งป้องกันและระบาย แต่จะยิ่งตรงจุดหากระบายความร้อนออกทางหลังคา เพราะหลังคาเป็นจุดที่สะสมความร้อนของวันไว้มากที่สุด การระบายความร้อนบนหลังคาทำได้ทั้งอาศัยลมธรรมชาติ หรือใช้อุปกรณ์ที่มีมอเตอร์พัดลมขับเคลื่อนเพื่อเร่งดึงลมร้อนออกจากโถงหลังคา ลูกหมุนหรือลูกฟักทองระบายอากาศที่มีการระบายความร้อนด้วยวิธีธรรมชาติ โดยอาศัยแรงลมเป็นตัวขับเคลื่อน และทำงานก็ต่อเมื่อมีลมพัดผ่านบนหลังคา หรืออากาศร้อนใต้หลังคาลอยตัวสูงขึ้นทำให้เกิดการหมุนของลูกหมุน และแรงหมุนดังกล่าวจะดูดอากาศใต้หลังคาออกไป แต่ข้อควรระวังคืออาจเกิดการรั่วซึมของน้ำฝนจากการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐาน จนกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้อยู่อาศัย Active AIRflow System เป็นระบบถ่ายเทอากาศเพื่อบ้านเย็นอยู่สบาย มีอุปกรณ์บนหลังคาที่มีมอเตอร์พัดลมขับเคลื่อนเพื่อดึงลมร้อนออกจากโถงหลังคา โดยการเร่งกระบวนการทางธรรมชาติให้เกิดการระบายอากาศซึ่งทำงานแบบอัตโนมัติ ติดตั้งกับกระเบื้องปล่องที่ออกแบบมาเฉพาะ หมดกังวลกับปัญหาน้ำรั่วซึมหลังการติดตั้ง โดยทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเป็นระบบ คือ มีทั้งช่องสำหรับให้อากาศภายนอกไหลเข้าบ้าน และอุปกรณ์ที่ช่วยดึงเอาอากาศร้อนออกจากบ้านและโถงหลังคา เพื่อทำให้บ้านเย็นอยู่สบายในทุกช่วงเวลา เพื่อให้การแก้ปัญหาบ้านร้อนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สามารถติดตั้งฉนวนกันความร้อนบนฝ้าเพดาน เพื่อทำหน้าที่ป้องกันและลดความร้อนที่จะแผ่เข้าสู่ตัวบ้าน ร่วมกับการติดตั้ง Active AIRflow System ที่มีช่องเติมอากาศที่เย็นกว่าจากภายนอกเข้าสู่ตัวบ้าน และมีพัดลมดูดอากาศที่ติดตั้งบริเวณโถงบันไดเพื่อเร่งดึงความร้อนจากตัวบ้านขึ้นสู่หลังคา โดยมีพัดลมบนหลังคาที่จะทำหน้าที่เร่งระบายความร้อนออกจากโถงหลังคาอีกชั้นหนึ่งทำให้ความร้อนลดลงทั่วทั้งบ้านตลอดทุกช่วงเวลา ด้วยระบบประมวลผลที่จะสั่งการทำงานโดยอัตโนมัติ หลังการติดตั้ง ทีมงานคุณภาพจาก SCG จะทำการทดสอบระบบก่อนส่งมอบงานให้เจ้าของบ้าน เพียงเท่านี้บ้านที่ร้อนและรั่วด้วยระบบระบายความร้อนแบบเดิม ก็จะเปลี่ยนเป็นบ้านเย็นอยู่สบายได้มาตรฐานไม่ปวดหัวภายหลังอีกต่อไป
SCG Passion for Better.